ซองหนูฮีครับอ่ะ ถือกล้อง เจ้าของวลีเด็ดแก้วสายเดาสายเซิง ลูกน้องไอ้จอนนี่พื้อปราบ ช่องสาวน้อยแท้ๆนี่นะ เออ ว่าพลอกันหลายเนาะ เดี๋ยวพ่อกันโดยพลอกันหลายครับไม่ยังไม่ยังไม่ยัง แม่ยัง อันนี้ให้ช่องสาวน้อยนะ ให้ไป ไปแล้วก็ไม่มียัง โอ้ยนึกว่าไม่ได้ยัง ซุปโจอยู่เลย แก้วมันโอวาลีเด็ดมัน อันนี้พี่สาวใช่ไง แรงบันดาลใจในการสร้าง ได้การ ว่ามาว่า คุณเอได้ยัง มันใส่สุดเพชรมาน้องคุณเอมา ชอบดูที่ใส่สุดเพชรครับเตรียมไปมั้ง เดี๋ยวว่า เนี่ย เดี๋ยวว่า สิให้เซอร์ไผ่เซอร์ดูที่ก็คือเซอร์ดูที่ต้องใส่สุดเพชรมื้อนี่ ต้องใส่สุดเพชรออกรายการมื้อนี่
พระเอกว่ารับสิว่าอายซะบ่
เพิ่นต้องเซอร์ไผ่เพิ่นมารายการไอ้เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเป็น
สดสดครับพี่น้องเซอร์ไพรส์สดสดเซอร์ไพรส์สดสดแก้ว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  ไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะได้
นายกแม่ว่า
เรื่องเดียวเลยเรื่องเดียวครับพี่น้อง เรื่องเดียวครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไปดีกว่ามันเล่นเรื่องเดียว
เดี๋ยวผมไปหาให้ใหม่
นี่เลยเครื่องแต่งกายต้องคนนี้เลยสาวน้อย
มากับไผ่ก่อนมากับไผ่
มาครับนี่เด้นกเจ้าร้อยล้านครับผมสวัสดีพี่น้องเจ้าเพชรพันแพงครับผม
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เจ้าของเพลงร้อยล้านวิวก็วิวครับ มึงตั้งแต่ ตอนร้อยวิวเอง ไอ้มึงตั้งแต่ร้อยวิวเลย
แต่ลอยเดียว
แต่มันไปใส่ไก่ใส่ยังกูล่ะ
ล้านวิว
นี่มาขวาขืนสาวหน่อยตอนนั้นจำได้
ตอนแพงมาท่านได้ร้อยล้านยังมาขึ้นสาวหน่อยอยู่
แมน
ยังลองนกเจ้าได้อยู่
แมนตอน นี้ลองบ่ได้แล้ว
ยัง เดี๋ยวก็ลองได้แล้ว
มันต้องสั่น ครับตอนนี้ได้แนวเลี้ยง เดี๋ยวพี่แล้วน้องเขาเอาโต๊ะจีนครับพี่น้องครับ มาบ้านสาวน้อยต้อง อบอุ่นต้องอบอุ่นต้อนรับน้องๆต้อนรับน้องๆเดินทางมาไกล
นี่ครับผม ต่อด้วยน้ำ
อันนี้ละเพื่อนกาแฟเสด็จ
กาแฟเสด็จ ชอบมากกาแฟเสด็จ
ไม่เดี๋ยวจะคุยกันเป็นพรีเซนเตอร์ให้พี่ได้ไหม
กินแล้วนะ
สั่งไปแล้วเดี๋ยวสินค้ามาเร็วๆนี้
วันนั้นสั่งกาแฟไปนอนไม่ได้เลย
เสด็จทั้งคืน อันนี้เสด็จ ครบทีมครับซ่องเก่งอามครบทีมครับน้องอามครับเจ้าของเมนูกระหูกตาปู มา
อันนี้มอสขมักบิน มอสขมักบิน อันนี้มอสขมักบินเจ้าของงาน
เอานอกกินเขาตามสบายเดี๋ยวที่พาไปเบิ้งบรรยากาศท่านในห้องครับ น้องนุ่นธิดาพรสายละครับ FC สาวน้อยเพชรแพงตัวจริงเสียงจริงครับมาแล้วครับล่อขึ้นไปที่แล้วครับตอนนี้เออนุชา
แม่ค่ะกำลังพาไปน้องก่อนเดี๋ยวจะมาที่ดาพรจะขึ้นแล้วค่ะ
ผู้งามนะพี่น้องครับนี่ น้องยังเป็นนักศึกษาอยู่เลย พูดกับแฟนๆนิดนึงพูดกับแฟนๆนิดนึง
อาร์ต4,200สวัสดีค่ะธิดาพรใจราค่ะเมื่อนี้ได้รับโอกาสจากบอสโจอีกแล้วเป็นครั้งที่สองนะคะกับรายการแมวล่า เมื่อนี้มาคู่กับพี่เอนุชา สีมวนปันได เขากุมไป
ไปเจอกันอยู่ในกลุ่มติดครับพี่น้องครับ
แอนค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งศิลปินให้กำลังใจน้องสาวครับ ไป อันนี้ของแย่แหลมครับ
นี่ของแย่แหลม
อันนี้ของแย่จืด อันนี้ของแย่จืดครับเบิ้งเบิ้งรอชิวครับพี่น้องครับมาทักทายแฟนคลับจะหน่อยนะ 4,000 กับ 5,000 คนสดๆ
คิวจังมากันสิเป็นทั้งห้างแล้ว เข้ามาเข้ามา
5,000 กับ5,000แล้ว รอคิวเนาะ
จ้ารอคิวรอคิว
เออ
วันนั้นจะรออีกประมาณจัง30 นาที
แมน
ได้วะ30
ได้
จ้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ศิลปินรับเชิญปล่อยให้ทางศิลปินรับเชิญทางลำซิ่งเนี่ย รถแห่เนี่ยให้เขาเจ้าขึ้นก่อน
ไม่ใช่สอนกันมา
มาวันนี้เสี่ยวเมสอนขึ้นไปรับช่วง หลังจากปะทะกับเมียแหลมแล้วจังเอาเมียสอนขึ้นไปปะทะเพิ่มอีก
สบายเนาะพอได้อยู่ห้องเนาะยายแหลมห้องหนึ่งยายจืดห้องสอง
จ้างวดนี้สิมา12เด้
ฮะ
12งวด
โอ้ยเอาละไฟมุม ไฟเมื่อยน้ำเด็กจะเบาไหลเถอะ อันนี้ห้องผู้ใดครับเดี๋ยวตามมาครับ เดี๋ยวเคาะมึงครับว่าเป็นห้องผู้ใดครับ มีคนอยู่บนน้องอ๋อเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปมึงครับพี่น้องว่า ห้องใดครับพี่น้องห้องนี้คือผู้ใดครับ อ๋อราชินีรถแห่น้องใบปอครับอันนี้พ่อเป็นกุ๊กปิดเด้อันนี้กุ๊กเปิดกุ๊กปิดอยู่ครับกำลังเมืองอยู่
จ้า
นะครับแฟนคลับ5,000 กว่าคนตอนนี้นะครับเอาทักทายแฟนคลับไปไม่สักหน่อยนะ
สวัสดีทุกท่านนะคะตอนนี้ซื้อบัตรท่านมาค่ะเนี่ย
ท่านครับ
ซื้อบัตรยังท่านอยู่นะคะ
บัตรยังทันครับ
สามารถซื้อบัตรได้นะคะทักมาซื้อบัตรได้ทุกคนคะอยากให้เพิ่มมาเลี้ยงดีแห้งค่ะว่าบางเรื่องกินค่ะ3 คน 3 คนกับข้าว18 อย่างค่ะทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ถือว่าต้อนรับนะครับต้อนรับน้องๆสิว่ามาบ้านสาวหน่อยไปบันแพง มันต้องกินอิ่มนอนอุ่น
อันจะถามบอสคำเดียวค่ะ
ครับถือ
ถามบอสคำเดียวว่า
เพราะว่าตอนมานุ่มโจอยู่บนเวทีอยู่ครับวันนี้คุยกับน้องๆเลยวันนี้ทักมาหาหลังไม่ตอนนี้
ค่ะ
เฟซผมข้อความตอบอะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะครับเพราะว่าเฟซถือบล็อกคุยแต่ไล่เท่านั้นดีในทักไล่หากัน
ค่ะ
มาฮอดโดนไว้นี่
พ่อโดนแล้วค่ะเบิ้งจัดการอาหารไรแล้วค่ะเดี๋ยวตอนนี้ อยากถามบอสโจว่ามีถุงไหมห่อบ่ หลายแห้งเลยพี่น้องป้าเดียง
พี่น้องร้อยเอ็ดเป็นคือกันเบอร์เดนซียุติพี่น้องร้อยเอ็ด
เป็นได้หอย
โอ้ยตอนนี้เป็นไงครับผลงานอะไรยังไงครับน้องใบปอ
ตอนนี้ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดก็เพลงภาษาผู้ชายค่ะวันนี้ขอบคุณ บอสโจมากนะคะที่ให้โอกาสใบปอมานะคะ
ขยับกล้องมานิดนึงเพราะว่ามันดัง ชัดแล้ว ครับพี่น้องครับ
ให้โอกาสใบปอมาตรงนี้นะคะอยากขึ้นมาโดดละค่ะเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยากขึ้นมาโดดละค่ะ ตอนนี้ซื้อบัตรซื้อตั๋วทันนะคะบัตรเท่าไหร่คะ
บัตรละ120 บาท
120 บาท
กาแฟเสด็จ1 กล่อง300 บาท
ค่ะ
แถมบัตรฟรีเดี๋ยวนะขออนุญาตปักคอมเมนต์ลืมคอมเมนต์จะหน่อยก่อน ยังทันมั้งสิเนาะซื้อบัตรยังทัน
จ้า
เพราะว่าเพิ่งเริ่ม
เพราะว่าหนูเห็นว่ามีคนคอมเมนต์ว่าอุ้ยไม่ทันเลยเยอะ
ครับ เพราะว่าบางคนขณะเปิดโอกาสขายบัตรบ้านตะโดนแล้วดิ0619 939นั่น939 3โอ้ย9393915โอ้นั่น
เอามันก็เป็นสองเหรอ
9393915 ไลน์ ID at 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 จะใส่เลยน้องไปปอหาไอซอยไอไหนล่ะ เอา at
คุณ
at เสดิร์ดบ่ดิ
<laughs> คุณเราเห็นวันนี้เลย
at เสดิร์ดภาษาอังกฤษ น้องใบปอมาท่านได้ขึ้นครับพี่น้องสุดยอดได้ยินแต่ซื้อได้ยินแต่เสียงเพิ่นดังคักดังเนี่ย เสดิร์ด ID เสดิร์ดโอเคครับนี่ เอาปักหมุดให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ท่านขึ้นเวทีค่ะแต่ว่าเต้นอยู่หลังหันคักแล้วเดี๋ยวเนี่ยมวนไหล
ครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวเราไปเจอกันขอให้ทานข้าวอย่างมีความสุขแล้วเราไปเจอกันบนเวทีครับโอเคครับพี่น้องครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวไปเบิ่งห้องต่อไปครับพี่น้องครับจะเป็นห้องผู้ใดครับ มา ทานให้อร่อยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าห้องผู้ใดครับพี่น้องครับ นี่ครับมีคนอยู่มานอกห้องนี้ อ๋อเปิดแล้วครับเปิดแล้วสวัสดีครับอันนี้ห้องผู้ใดครับนี่ อ๋อห้องน้องนุ่นธิดาพรเพื่อนขึ้นตั้งห้างเลยนะคุณแม่โอ้ เจอกันอีกครั้งนะครับเดินทางมาจากจังหวัดอำนาจเจริญเลยครับพี่น้องครับเดินทางมาไกล ทานอาหารให้มีความสุขให้อร่อยครับคุณแม่ครับมื้อนี้ถือว่าตอนรับทีมงานท่านแขกรับเชิญด้วยโต๊ะจีนเนาะครับให้ท่านให้มาบ้านสาวน้อยให้มีความสุขเนาะแม่เนาะสบายใจครับก็ได้ครับน้องนุ่นอยู่บนเวทีอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปห้องต่อไปครับ น้องมาร์คน้องมาร์คสุดยอดลำซิ่งน้องไส้หลา นะครับ เดี๋ยวเขาไปบอกว่าคุณอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะไปเข้าดูว่าอยู่ข้างในมีอะไรกันบ้างมีผู้ใดอยู่ห้องอันนี้ห้องสุดท้ายบ่นี่ กาแฟอร่อยขอบคุณครับผม เดี๋ยวเขาไปเมืองครับ เอาคือมีแต่พวงงามจากห้องนี่ คือมีพวงงามพี่น้องครับตามมาเบิ่งครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้ใดเนี่ยผู้ใดเนี่ยผู้ใดเนี่ยผู้ใดผู้ใด
นี่
เอ้า เริ่มต้นที่น้องบาสคำผลร่วมมิตรป้าขนาดเน้นลุ้นเลยอยู่5,000กว่าคนอยู่
น้องบาสค่ะ บาสแม่นบ่ค่ะ
5,000แมนครับ
เน็ตรุด
น้องบาสคำผลร่วมมิตรวันนี้เราเจอกันอีกแล้ว
เจอกันครั้งที่สองแล้วค่ะพี่น้องคะต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ
เอาคือเร็วเถอะ
เอ้า
เอาน้องบาสอันนั้นใครเอาน้องก้อยชาลีนี่เอาคือสวยแท้ ก็มาเว้นนี่บ่ ป้า น่ารักสุดๆน้องก้อยชาลินีจากศิลปินภูไทยซึ่งขึ้นห้าแล้ว โอ้วันนี้เราไม่พูดพร่ำทำเพลง
ค่ะ
แม่ครับเขาจวดไปเรื่อยๆจวดไปเรื่อยๆนะครับ
สคริปต์เลิศมากค่ะมื้อนี้พี่น้อง
ครับอัดส่วนผู้นั้นนะครับเดี๋ยวเขายับไปทางคุณ แบบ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 ด้วยความคิดฮอดน้องสาวหลาครับไม่ได้เจอกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
มีใจโอ้ย
เป็นบอชิน
เดี๋ยวนะไอ้ขึ้นเป็นคนชิงลุกว่ะ
เป็นบอชินกับไอ้บ่ได้พอกันอีหลีค่ะบ่ได้พอกัน
ดู คนชิงลุกไม่ได้พ่อกระดนด้วยโอ้
เอาฝากเลยค่ะฝากเลยค่ะ
6,000 กว่าแล้ว6,000 กว่าแล้ว
อันเบ้าเบ้ารถเบ้าเลย เอา
พ่อไม่ได้พ่อ กระโดนหลังจากที่ ไล่สดท่านานออนไลน์รอบแรกแล้วน้องก็ไปรับเชิญมีงานเชิญทุกวันก็ว่าได้ต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติแล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงว่าจะเป็นเจ้าของผับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
เจ้าของห้างร้าน
ค่ะ
ที่สนับสนุนศิลปินค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดสนับสนุนสาวน้อยเพชรแพงแอนอรดีเพชรบันแพง
ใช่ แมนค่ะแมนค่ะทุกครั้งที่บอกว่าสวัสดีค่ะแอนอรดีเพชรบ้านแพง
มือ
เบื้องของคนนี้ค่ะพี่น้อง
โอ้
มันดีใจ
พระเอกว่า
ดูหน้ามีออร่า
ดีใจ
แบบ
หน้ามันมีออร่าไหล
วันนี้
จริงเลยนะคะ
ผิดกันตั้งแต่เจอกันมาแรก
เรามา วันนี้เรามาในโทน จินิจ้า <laughs> สาว ฝรั่งกับฝรั่ง สวัสดีสวัสดีทุกคนนะคะ
ตอนนี้ หน้าตาผิวพรรณราศี
ล่าสุดตัดแล้ว
ออร่าจับ ต่างกันกับวันแรก นะครับแล้วก็เมื่อกี้คุณแม่มาแล้วก็คุยกับคุณแม่ก็ดีใจน้ำคุณแม่ดีใจน้ำลูกสาวนะครับก็ถือว่าคุยแล้ว
ค่ะ น้อยมากค่ะ แมน คุยหรอค่ะ เนี่ย
แม่แล้วเอากับแม่หักทั้งนั้น
คำม่วง
ไอ้ข้าวม่วงเอา
ค่ะ บักท่าน
บักท่านมาฝากถุงบักใหญ่เลยกะขอ้บคุณคุณแม่น้ำนะครับ
โอ
เอาโอเคครับพี่น้องเน็ตมันหมุนโอ้เน็ตหมุนอยู่อาว่าไปยังครับมันคืนอ่ะสิหน่อยว่าคนใส่หลาย
อ๋อ
นะครับเอาฝากมือนี้ผู้ใดว่าท่านได้เขากลุ่มยังท่านครับพี่น้องครับว่าคนมันหลายเพราะพี่น้องพวกที่เปิดขายบัตรมาตั้งแต่หลายมือแล้วก็บางคนพึ่งขึ้นพ่อบอกบางคนก็เลยมา
ค่ะ
บอกไปยังครับ ทีมงานเฮากับเมืองอยู่
ค่ะ
นะครับเอาน้องแอนอรดีสุดท้ายคลิปก่อนที่ขึ้นเวทีมีอะไรฝากกับแฟนๆเดี๋ยวก็คิดฮอด
ฝากกับแฟนๆสุขุสุขคนยังคิดฮอดกันอย่าลืมติดตามว่ามือใดสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงได้
ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดแสดงไม่ได้ก็ฝากทุกๆช่องทางของศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึงช่องใหญ่ของเราแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็ของแอนน้ำแอนอดีลำเพลิน Official ก็มีบ้าง
แล้วก็ หลังจากยายจื้นมาเสริมทัพเป็นไงบ้าง
โอ้ คือกระแสดีมากทุกคนเขาว่าเมนในไลในอันนี้บอกว่าอุ้ยดีใจดีใจที่อยากเห็น
ครับ
แอนกับ ชื่นชอบยายจื่นอยู่แล้วถือว่าวันนี้ก็เป็นวันครั้งแรกที่ได้เจอกับยายเหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่ได้เจอกันเลย
ครับ ว้าว
สิเป็นจังใดคือสิมวน
เดี๋ยวไปเจอกันบนเวทีเนาะครับอ้าวน้องแอนอรดีเชิญทานอาหารให้อร่อยครับเดี๋ยวไปพอกันกับนางเอกสาวส่วนน้องบ้านก็กินเขาให้นี่ความสุขน้องเดียด้วย
แน่นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สาวขายเขาจี้มื้อนี้สิมีเซอร์ไพรส์อีหยัง
อร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวไปพอกันบนเวที
นะครับเดี๋ยวพอบนเวทีแน่นอนเซอร์ไพรส์แบบพี่น้องคาดว่าถึงอีกแล้ว
ครับ
วันนี้นางเอกแอนคง
ฝากในเนื้อพี่น้องเนื้อนะครับอีกจังหน่อยพี่น้องซื้อบัตรไปซื้อตอนนี้ยังทันนะครับ
ครับ
บัตร120 บาทนะครับ โอนแล้วส่งสลิปมาที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
แม่ครับส่งไปเพจดีกว่า
อ๋อส่งไปเพจ
แม่ครับส่งไปเพจเลยครับผู้ใดก็ส่งไปเพจไปเล่นแอดมินก็เห็นงานอยู่ตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
หรือไลน์ ID ตามเสด็จนะครับแอดเสด็จต้องเติมแอดน้ำหนาก่อน
แมนครับ
ครับหรือโทร 0619393915 อ้าวขอให้ทุกคนทานอาหารอย่างมีความสุขเจริญอาหารเดี๋ยวไปเจอกันบนเวทีเดี๋ยวไปบรรยากาศด้านหน้าเวทีครับไปน้องมาสบายสบาย
จ้า
ด้วยโต๊ะจีน สุภาพ พี่น้อง5,000 กว่าคน5,000 กว่าคน5,000 กว่าคนที่กำลังเจอสดๆพี่อ้นคนเลี้ยงด้วงครับ คนเลี้ยงด้วงกับมาครับ ของพี่เอก
ครับ
การตลาดระดับประเทศ
ฝากกาแฟเสด็จไว้นะครับ26นี่ได้รับของแน่นอน
อันนี้คือทางด้านโรงงานนะครับผู้ผลิตกาแฟเสริมวันนี้มาเอง
ครับ สุดยอดเลยครับ
เราเรียกกาแฟได้
ยอด ครับ
คนถามมาสมุนไพร29 ชนิดมีอย่างเนี้ยหรือซอยสุขภาพแบบไหน
เอายังซี่ครับ เดี๋ยวผมมีเสื้อผ้าผมสิไปเว้าเทิงเวทีผมเว้าตอนนี้เดี๋ยวผมไม่มีแล้วเว้า แต่เอาเป็นว่ากินแล้วดวงตาเห็นธรรม เพราะว่ามันมีรู้ที่น้ำเดีย กินแล้วตาดีตาใสตาสว่างครับพี่น้องครับ แน่นอนฮะ สินค้าสิมาวันที่20 กว่านี่แน่นอนล็อตแรกครับ ตอนนี้กองจริงก็มาแล้ว เอาให้น้องโจเรียบร้อยแล้วนะครับล็อตแรกจะทยอยมาวันที่26 27 28นี่ครับไหลมาเป็นรถๆๆเลยบ่พอครับผลิตตั้งหลายหมื่นกองหรือบ่พอ เพราะว่าต่างประเทศจองหลายจนแชทแตก นี่ครับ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  นี่ครับ นี่คือ
กล่องนี้ลงทุนมากเลยนะ
เนี่ย แบบพรีเมียมเลยครับแบบพรีเมียม15
มึงจะแพ็กเกจ
ซองหนึ่งกล่อง15 ซองซองละ15 กรัม บ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดครับส่วนมากเฮ็ดแต่10 ซอง แต่อันนี้เบิ่งดูครับกล่องใหญ่ก็หนาผมอีกครับเบิ่งดูนี่ล่ะ พี่น้องซื้อไปเนี่ยรับรองครับคุณภาพครับแก้วกินแล้วเสดิร์ดแน่นอน confirm
นั่นคือพี่เอกนะครับ เอา เมืองนะครับท่านั้นจะเป็น พี่บันมานาชัย
เสียพี่ทุ่นมาครับเนี่ยโอ้สวัสดีครับผม
ทีมงานครับ
สวัสดีครับ สวัสดี ชาวพี่น้องหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เชิญแซ่บครับเชิญแซ่บ
กินข้าวอยู่ครับพี่น้อง
เชิญแซ่บเชิญแซ่บ
ผมกินยังบ่ค่อยได้
เฮ็ดจังไหนเดียน สิเขาบ่ได้ซุ่มๆอยู่บ้านน่ะ
อันนี้พิติสาครับแรงบันดาลใจของพ่อ
นี่ครับสวัสดีครับ
พี่ทุนครับหัวหน้าวงครับผลรวมมิตรครับ
คร
ครับผม
พร้อมัทีม
บ
ครับสวัสดีครับ
งานครับ
บ่ค่อยได้
ครับผม
ได้ว่างเลย
ทานให้อร่อยครับ
วันนี้จะทำไงจะให้เขาจะซื้อบัตรเข้าดูเนี่ยแมวล่าเนี่ย
การนี้เลยครับนี่เมืองปังมุนให้เรียบร้อยครับบุได้มาท่านได้ซื้อบัตรโทษตามนี้เลย
เดี๋ยวให้คนอยู่บ้านนนจะเข้าเบิ้งน้อง
อ๋อ
ที่ไหนมา
ครับผมสวัสดีครับเอาโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ซ้ำนี่ครับเดี๋ยวบุได้มาท่านได้ซื้อบัตรจากตั๋วเชิญครับ